สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้การทำสเต็กก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน แค่มีสเต็กซอสเทวดา ใช้หมักเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิด ประหยัดเวลา เนื้อนุ่ม รสชาติอร่อยกลมกล่อม จากสูตรต้นตำรับสเต็กแท้ๆ เพียงแค่คลุกเคล้าและหมักทิ้งไว้ แล้วนำมาปิ้ง ย่าง หรือทอด แค่นี้ก็อร่อยง่ายๆด้วยสเต็กซอสเพียงขวดเดียวค่ะ